สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับมื้อนี้พ้อกัน วันเสาร์นะครับ กะ หลังสงกรานต์นะครับสงกรานต์ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ กะสภาพอากาศนะครับตอนนี้ คล้ายๆครึมๆว่าฝนสิตกนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งกระต่ายอีกครับ <coughs> เบิ่งกระต่ายครับผม นี่ ผมสิมาเว้าเรื่องหยังบ่ติ <coughs> ถ้าเจอถ้าเจอผมนี่คือช่องผมนี่ <laughs> ส่วนมากสิเว้าแต่เรื่องกระต่ายตายนะครับเอาอีกแล้วมื้อนี้ นี่ อันนี้ช่วงนี้ยังอยู่ครับปกตินอนหลับฝันดี ตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่งสิ อ่ารักษาหายนะครับแต่ว่าครูวันนี้ที่ อายุสองเดือนครับนี่ได้มาเป็นครูครูหนึ่งครับเอาได้มา แม่ทั้งสอง กะ อ่าได้มาจากภูตะวันฟาร์มนะครับ ก็ต้องอ่าขอโทษนะครับภูตะวัน ที่ผมบ่สามารถดูแล อีกตัวหนึ่งให้รอดได้นะครับ ก็คือท้องเสียคือเก่าครับท้องเสีย เอาบ่ทันครับผม แต่ว่าตัวนี้เอาทันครับมันติดกันนะตัวแรก ก่อนฝนสิตกมื้อวานมื้อก่อนนี่ ตื่นเช้ามาท้องเสีย กับป้อนยาป้อนหยังครับป้อนสงสัยป้อนผิดวิธีนะครับยาตัวนี้มันดีอยู่ครับยาตัวนี้นี่มันดีอยู่ให้ เขาเอิ้นอย่างซันฟ้าโปรนะครับมันดีอยู่ได้เลย ถ้าป้อนถูกนะครับ กับผม เอาเปิดฝาออกมานี่ ตอนแรกนะครับเปิดฝาออกมามันสิเป็นจุกนี่ เขาให้หยอด เขาให้หยอด นี่ห้าถึงสิบหยดนะครับ ผมก็ใส่แบบนี้เลย คือบ่ฮู้ว่ามันสิเข้าปากหรือบ่เข้าปากเข้าปากนะครับเลยบ่ฮู้ว่ามันได้รับยาบ่ สุดท้ายก็บ่รอดนะครับสี่ทุ่ม ตอนเช้า ตอนเช้าขี้ไหลตอนแลงสี่ทุ่ม อ่าหงายท้องนะครับ คู่เพิ่นนี่อายุสองเดือนซ้ำกันครับ กสันนิษฐานว่านี่ น่าสิ เกิดจากสภาพอากาศนะครับเพราะว่าอิหยังเพราะว่าผมบ่ได้ให้หญ้าสดนะครับ ให้แห้งตลอดเพราะว่าสิเป็นหญ้าแพงโกลาเอาไปตากแห้งจนกรอบนะครับแล้วก็ให้เอามาให้นะครับ อ่าแล้วก็ให้ฟางครับบ่เคยให้ยาสดให้ยาสดเลยครับบ่เคยให้ยาสดเลย มานี่ ตัวนี้นะครับเมื่อวานตอนเช้าคือกัน เจอ ขี้เป็นเป็นมูกนะครับเป็นมูก เอาละ บัดนี้ฮู้แล้วบัดนี้ เลยหาวิธีครับผมก็มีตัวนี้ครับ ตอนแรกตัวนี้มันเสื่อมสภาพมันใช้บ่ได้ ผมก็เลยเอา เอามาเบิ่งครับนี่ ผมสิใช้วิธีนี่ครับ เขาว่าให้ใส่ ห้าถึงสิบหยด หยอดทุกสี่ถึงหกชั่วโมงนะครับนี่ อ่าซันฟาโปรนะครับ ผมก็หยอดใส่นี่ใส่แก้วนี่ ห้าประมาณประมาณหกหยดนะครับ หกหยดหยอดใส่แก้วแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้ดูดเอา ใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันแถมมากับยาไอยายาหยอดขี้กากนะครับ อ่าใส่ตัวนี้ดูด ดูดจากจากนี่ครับ ดูดนี่มันก็ เต็มหลอดนี่พอดีครับ เต็มนี่ แล้วก็แง่เข้าปากมันเลยครับ แง่เข้าปาก ปรากฏว่า มันกินครับ หยอด สี่ถึงห้าเทื่อนะครับ ทุกสี่ชั่วโมง ผมก็หยอดทุกสี่ชั่วโมงครับ กับปรากฏว่าตอนนี้ขี้ สภาพขี้แข็งครับ ก็คือน่าสิหายแล้วล่ะครับนี่ สภาพขี้ ขี้อันนี้ อย่างโน้นนี่ น่าจะเป็นตัวยาครับนี่ ขี้ ขี้เป็นก้อนแบบนี้ก็คิดว่าน่าสิหายครับ เดี๋ยวสิหยอดอีกเทื่อนึงครับนี่ บ่มั่นใจกันจักอีหยัง น่าจะเป็นเหี่ยว ครับก็แข็งแรงดีครับตอนนี้ให้ให้กินฟางครับ ก็ติดตามผลงานต่อไปครับผม อันนี้ สองเดือนครับผมสองเดือน อ่าส่วนตัวนี้ครับนี่อันนี้ดำผู้พันสามดำผู้พันสามอายุสองเดือน ตัวนี้สามเดือนครับนี่สามเดือน ก็อาการจามดีขึ้นนะครับ ผมให้อ่าน้ำขิงแต่ว่าละลายน้ำครับใส่ใส่ผสมน้ำเปล่านี่ครับ อย่าไปให้หลายให้หลายยันมัน อ่า ยันมันท้องเสียนะครับส่วนตัวนี้ อ่าได้มาจากศูนย์อ่าศูนย์เพิ่นให้มาครับนี่ รู้สึกว่าสิหำสิย่านเป็นหยังคือหำย่านคักแท้ นี่ ครับ พบกันตอนเช้าครับ กลับมาอัปเดต สถานการณ์ครับเลี้ยงกระต่าย ถ้าอายุยังน้อยนี่ก็สิเจอนะครับ อาการท้องเสีย ผม ผมไม่อยากฉีดนะครับมีคนแนะนำให้ฉีดยาผมไม่บ่กล้าฉีดเพราะว่า ผมย้านไปถึกเส้นถึกหยังมันย้าน เป็นขาจ่องขาหงอยไปครับนี่ อันนี้เอาไว้ดูด น้ำเกลือดูดหยังให้กินครับ แต่ว่ามันเสื่อมเดี๋ยวเลยซื้อใหม่ครับ แต่ว่าใส่ตัวนี้ดีดีครับดี หยอดหยอดปาก ครับผมสิใส่อ่าซันฟ้าโปรเดี๋ยวสิซื้อมาเพิ่มครับนี่อันนี้ได้มาฟรีครับอ่า <coughs> ไอ้ช่างจอยเพิ่นให้มาครับจากฟาร์มช่างจอยนะครับเพิ่นให้มา พอเพิ่นสั่งมาหลายหลอด เพิ่นก็ให้มาหลอดหนึ่ง ก็ปรากฏว่าดีขึ้นนะครับ อืมเดี๋ยวสิซื้อไว้อยู่ ส่วนเรื่องฉีดนี่ก็โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นหนักเนี่ยฉีดก็หายครับแต่ว่าผมกะบ่กล้าฉีดครับยังบ่มีฝีมือในการฉีดยา อ่ากระต่ายตอนนี้ก็เหลือส่ำนี้แหละครับนี่ นี่ เดี๋ยวเอ่อคลิปต่อไปเดี๋ยวสิชั่งน้ำหนักเพิ่นนี่เบิ่งว่าอายุปีกว่าแล้วนี่ กระต่ายเฒ่าแล้วนี่สิผลัดขนอีกแล้วเบิ่งขนแดงๆนี่สิผลัดขนเด้นี่ นี่ชั่งน้ำหนักเบิ่งน่าสิสามโลนะครับ ซุมนี้รอคลอด จักสิคลอดบ่คลอด มิดจีรีอยู่ ครับมิดจีรีอยู่ อ่าซุมนี้รอผสม สี่เดือนแล้วเกิดเกิดหนึ่งมกราครับ มกรากุม มกรากุมภามีนาเมษานี่สี่เดือนแล้ว รอผสม แม่ทั้งแม่ทั้งสองนะครับ อ่าคลิปนี้น่าสิมีประโยชน์นะครับในการดูแลกระต่ายท้องเสียนะครับก็ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อ่าชื่นชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง อ่า Phu Tai Mook นะครับผมเดี๋ยวสีนำเสนอเรื่องกระต่ายนะครับต่อไปกระต่ายเนื้อนะครับ อ่าที่มีอยู่ตอนนี้ครับมีแต่ดำภูพานนะครับเนาะตอนนี้ กับนิวซีแลนด์ไว้นะครับมีสีปลาหน่อยนึงตัวนึง เดี๋ยวสิผสมสีปลานะครับ อ่าขอบคุณครับผม